ซึ่งของเมย์เองก็ถามว่าได้คืนของตอนนี้คือก็ได้สร้อยของโลตัสอาร์เซอร์วิฟคืนมาแล้วที่เป็นสร้อยมรกตได้คืนมาแล้ว
สร้อยเส้นเดียวในโลก
สร้อยแล้วก็นาฬิการิชาร์ดมิลเหลือกระเป๋าแอร์เมสที่เป็นหนังจระเข้อีกสองใบแล้วก็ยังเหลืออะไรนะ
Hermes ค่ะ สร้อยบูการี
สร้อยบุกรีปรากฏว่าไอ้สร้อยบุกรีเนี่ยที่เป็นสร้อยงูเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็คือเจ้าปัญหาที่ดิวยังยังมีปัญหาอยู่ณตอนนี้คราวนี้พ่อเขาเสียไง
ก็นี่ก็คือ
เขาก็ต้องกลับมา
เขายังไม่ได้กลับมาเลยใช่ไหมตั้งตั้งแต่ตอนนั้นที่บอกว่าจะกลับจะกลับอะก็
ตั้งแต่วันนั้นยังไม่ ยังไม่กลับ
ใช่
ยังไม่ได้กลับ
เลย
ก็ยังไม่ได้กลับ
เลยยังไม่ได้กลับเลย
ซึ่งเขาเข้าใจคือรู้นางเรียนหนังสือ
ไอ้ แต่ไอ้เคสเนี้ยเคสของสร้อยบูการีเนี่ยก็คือทางบริษัทที่เขาที่คุณดิวเอาไปฝากไว้แล้วก็เอาเงินไปเจ็ดล้านกว่าเนี่ยตอนที่มาออกโหนกระแสของพี่หนุ่มด้วยเหมือนเขาเขาก็เขาก็ยังไม่ให้คืน
อ่า ค่ะ จุดยืนเขาชัดเจนว่า
เพราะเขาอยากให้คุณดิวอะเอาเงินมาเคลียร์เขาก่อน
เอาเงินมาคืนเขา
ถูกต้อง
มันไม่ใช่ว่าให้เขาเอาของคืนคุณเมย์
แล้วเขาก็รอ
แล้วให้เขาไปเรียกเก็บกับดิวเองเขาก็เลยยังเก็บสร้อยเส้นนี้ไว้
ต้องยื่นหมูยื่นแมว
อืม
แต่พอคดีมันยังไม่คืบไปถึงไหนคุณดิวก็ยังไม่มีทีท่าจะกลับมาแล้วทนายความบอกเอาไปก่อนสองล้านห้าแล้วที่เหลือเดือนละแสนเขาก็ไม่เอาเขาก็เลยฟ้องศาลตรงเลย
ก็คือง่ายๆทุกอย่างอะแม้กระทั่งสร้อยเออมรกตหรืออะไรก็ยังไม่ได้เงินคืน
ค่ะ
ซึ่งวันนั้นยายเมย์ก็ออกมาสัมภาษณ์แล้วนี่ใช่ไหมล่ะแต่ตอนนั้นมันก็คือคดีอ่ะ
แต่
มันไม่เกี่ยวกับเมย์แล้ว
แต่สร้อยมรกตอ่ะเขาให้ของคืนเลยไง
ใช่
ใช่
แล้วเดี๋ยวเขาไปเขาไปเรียก
เป็นรับสภาพหนี้
ไปตามเก็บกับอ่าเขารับสภาพเองที่เขาต้องจ่ายเงินให้กับดิวไปแล้ว
อืม
อ่าแต่ว่าทางทางของสร้อยเส้นนี้ทางร้านนี้เขาไม่
ทางร้านนี้
ไม่ยอม
ให้เอา
จนวันนี้ก็คือเหมือนมีเพจอะขึ้นแบบแบบแสดงความเสียใจกับน้องดิวด้วยนะนะคะอะไรเงี้ยนะครับอะไรเงี้ยคนก็เลยงงว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
เออเรื่องอะไร
ปรากฏว่าพ่อเขา
เป็นเป็นเรื่องพ่อ
เออพ่อเขาเสีย
อ๋อเหรอ
ซึ่งพ่อเขาเสียก็คืออ่ะก็วันนี้วันวันที่แปดใช่ไหมคะก็คือเสียวันนี้ก็จะมีพิธีแบบว่าเผาอะค่ะก็คือวันวันที่สิบเอ็ด
อืม
คนก็เลยว่าเอาแล้วอย่างนี้ดิวก็ต้องกลับมาสิ
เออเพราะคุณพ่อเนาะ
เออ
พ่อเนาะเนี่ยคุณวิชิตทองบริสุทธิ์เฮียหลี
ก็อยู่ที่ว่าจะกลับหรือเปล่าเพราะวันนี้วันที่แปดใช่ไหม
อืม
ก็อีกสองวัน
ค่ะ
นี่แม่คนก็เลยว่าก็ต้องกลับสิพ่อเสียอะไรเงี้ย
อืมแต่ก็
ถ้าถ้าเกิดอ่ะพอกลับมาเราก็ไม่รู้ว่าที่ตม
อันนี้มันยังไม่ได้เป็นหมายจับนี่ถูกต้องไหมอันนี้เขาเพิ่งไปฟ้อง
ไปฟ้องศาลก็อยู่ที่ว่าศาลท่านจะเรียกมาไต่สวนหรืออะไรวันไหนแล้วถ้าเกิดไม่มาจริงๆเนี่ยศาลท่านจะว่ายังไงใช่ไหมฮะมันก็ต้องมีกระบวนการขั้นตอนเพราะคดีนี้ฉ้อโกงคือคดีอาญา
อืม อ๋ออันนี้คือคดีอาญา
ใช่ไหมคดีอาญาที่ว่า
เพราะเดี๋ยวเขาจะฟ้องแพ่งด้วย
ฟ้องละเมิดฟ้องแพ่งก็คงจะเป็นเรื่องของการเรียกค่าเสียหายเกี่ยวกับทำให้ชื่อเสียงบริษัทเขาเสีย
อืม
เสียหาย
หายพวกนี้แต่คดีอาญาเนี่ยฉ้อโกงตรงนี้มันก็คู่กับเรื่องของเงินเจ็ดล้านกว่าบาทของเขานั่นแหละ
อืม
ใช่
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดรวมๆไปแล้วเนี่ยมีสิบกว่าล้านนะมินว่าเอาแต่เอ้ยแต่เขามีประเด็นเรื่องนี้อยู่นี่ห้องเช่าคอนโดอ่ะ
ก็รวม
ก็นั้นก็อีกเจ้าหนึ่ง
ๆนั่นก็อีกเจ้าหนึ่ง
นั่น
หมาย
ลูก
อีกเจ้า
ถึงว่าถ้าจะเดินทางกลับมามีประเด็นเรื่องนี้อยู่
มัน
ก็มีหลายคนรอคุยกับคุณดิวอยู่นั่นแหละแต่ตอนนี้คุณดิวเขาเจรจาผ่านทนายความ
ก็คือเอาง่ายถ้า คือรู้สึกออกคอนโดก็แจ้งแจ้งความแจ้งความอยู่
เขาแจ้งความเลยค่ะ
ใช่
อ๋อเจ้าของคอนโด
เพราะค้างค่าเช่าสิบสิบกว่าล้าน
สิบกว่าล้าน
ใช่
อืมคนจีนอ่ะ
ที่เออเขาก็แจ้งความอยู่นี่
ใช่ค่ะ
ใช่
เออ
อันนี้ก็ต้องเดี๋ยวต้องรอดูความชัดเจน